สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล สิพาพี่น้องมากินส้มตำเผ็ดๆจ้าพี่น้อง แล้วก็มีทอดหมูจ้า แล้วก็แคบหมูกรอบๆแล้วก็มีเส้นเล็กจ้าพี่น้อง ลวกเส้นเล็กเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มะระขี้นก แล้วก็ผักสลัดจ้า แล้วก็กะหล่ำปี แล้วก็ผักขาจ้าพี่น้อง ก่อนสิไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้าหิวแล้วจ้าพี่น้อง ก็มีกล่องข้าวนะจ๊ะ ก่อนสิกินกินน้ำรองคอก่อนจ้ะมื้อนี้คุณเตยแล้วไปตัดหญ้ารับจ้างแล้วจ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็เลยได้กินคนเดียวจ้าอืมอืมแซ่บครับจ้ะพี่น้อง สุดยอดจริงๆจ้ะผักขาก่อนจ้ะพี่น้องคำใหญ่ๆนำกันจ้ะบ่ค่อยแลกปานใดจ้าพี่น้อง คนไทยเราก็เสียหน้าอยู่จ้ะมื้อนี้บ่ค่อยแดด อืม อันนี้อัน <coughs> หมูป่าได้จ้ะพี่น้อง ทอดหมูป่าจ้ะ เพราะว่านายเตอร์เลาไปจับหมูป่าเนาะจ้ะ บัดนี้มันเลยเป็นเกิดอุบัติเหตุกับหมูป่าแหมจ้ะ หมูป่าก็เลยแบบ ตายจั่งซี้แหมจ้ะ เพิ่นฆ่าแล้วเพิ่นก็ขาย อ่า สองร้อยห้าสิบได้หลายอยู่จ้ะ บัดนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตอร์ก็เลยไปซื้อจ้ะ เสียงรถก็หลายหลายจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อืม ตำหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นั่นกินบ่เบิดนะจ้ะ ละก่อนจ้ะ พี่น้องได้เบิ่งอันนั้นบ่จ้ะข่าวพระกับอัน พระกับสีกาไหมจ้ะ ผิดทั้งสองนะจ้ะพี่น้อง ผิดทั้งสองจ้ะ แต่ว่าอัน ผู้หญิงน่ะก็อยากได้แต่เงินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันแอปเปิลเบิ่งเด้อจ้ะ ผู้หญิงมีแต่ขอแต่เงินกับพระแหมจ้ะ แบบว่า ถ้าบ่ให้เงินก็สิปล่อยข่าวนั่นแหมจ้ะ ปล่อยคลิปเสียงประมาณนี้ล่ะมั้ง อั่น จ้างฮอดนักข่าวจ้ะพี่น้อง ปิดปากนักข่าว โอ้ เอาเงินให้สามแสนน่ะแหมจ้ะ สิบ่ให้นักข่าวแฉนั่นแหมจ้ะ แบบว่าบ่ให้เป็นข่าวจั่งซั้นจั่งซี้แหมจ้ะ ทั้งหมดหมดไปหกแสนจ้ะพระคนนี้ ก็ผิดกันทั้งสองแหละเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าผู้หญิงนั่นก็บ่น่าไป เอาเบอร์กับพระดอกจ้ะพี่น้อง แลกไลน์กันบ่ฮึจั่งใดบุนี่ล่ะจ้ะประมาณ ประมาณแบบว่าขออันทางติดต่อจากพระอั่นแหมจ้ะพี่น้อง พระอั่น องค์นี้เพิ่นก็เลยให้ไปเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่แม่นพระแล้วดอกจ้ะพี่น้องเพิ่นสึกแล้ว ผิดก็ว่าไปตามผิดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ผู้หญิงก็เกินไปดอก ถ้าผู้หญิงบ่เข้าหาพระก็บ่เป็นหยังเดะจ้ะพี่น้อง พระก็บ่เข้าหาอยู่แล้ว ผู้หญิงนั่นล่ะหนูว่า โอ้แอปเปิลว่า ผู้หญิงก็อยากได้เงินก็แบบ คันเขาบ่ให้ก็สิแถเขาหั้นแหมจ้ะพี่น้อง เป็นตาหน่ายเนาะจ้ะ คันบ่ผู้หญิงบ่เล่นนำทีแรกก็อันนี้เดะจ้ะพี่น้องแม่นบ่จ้ะ คันพระขออั่น สมมุติพระไปมักจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็แฉได้เนาะจ้ะพี่น้อง คันผู้หญิงบ่เล่นนำจั่งซี้แหม อันนี้อั่นเจ้าของก็อั่น เล่นนำกันอยู่นั่นแหมจ้าแบบว่า ก็ไปมีความสัมพันธ์กันจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง คันผู้หญิงบ่เล่นนำพระเพิ่นก็บ่อันนี้ดอก ก็คือว่าแหล้วเนาะจ้ะเพิ่นก็เป็น คนคือกันอยู่แบบว่า เพิ่นก็มีกิเลสอยู่เนาะ แต่ว่าก็อย่าไปยั่วยวนจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่ทันได้เข้าถึงพระธรรมเนาะ ยังเด็กน้อย ขนาด ไปปราบพระ แอปเปิลกินน้ำดู๋ดู๋จ้ะมื้อนี้ แอปเปิลอยู่บ้านแอปเปิลก็ซักผ้าซักแพรเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสองคลิปนี่ก็แล่นหัวหมุนคือกันเด้อจ้ะพี่น้องแต่ละมื้อ ซั่วสิเฮ็ดแล้วเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าได้ง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้แอปเปิลก็เฮ็ดคนเดียวจั่วสิแล้วจ้ะทั้งทอดหมูทั้งอัน ลวกเส้นอีก ทั้งตำบักหุ่ง มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งแหมจ้ะเพิ่นมาคอมเมนต์ว่า แอปเปิลคือบ่หาเฮ็ดงานพะนะจ้ะ คือบ่ไปเก็บเห็ดซอยยายพะนะจ้ะพี่น้อง ยายเพิ่นบ่ให้ไปนำเด้อจ้ะพี่น้องแอปเปิลบอกไว้เลย ให้ไปกับนายเตยเพิ่นให้ไปอยู่เพราะว่าเราไปโดนจ้ะพี่น้องเพิ่นไปเบิดมื้อเบิดเว็นเด้อจ้ะ คันเพิ่นได้ไปเก็บเห็ดนะพี่น้อง บางคนก็คอมเมนต์มาบ่ม่วนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่แอปเปิลก็บ่ได้อัน อันนี้ดอกจ้ะ เส้นเล็กซื้อมาเมื่อวานจ้ะพี่น้อง อัน ที่ว่าลวกอัน โอ๊ยตำใส่อันตำเส้นเล็กกันไหมจ้ะแอปเปิลซื้อมาสามสิบห้าบาท กินบ่ทันหมดอยู่จ้ะพี่น้อง มันก็ถุงใหญ่อยู่เนาะจ้ะเนาะสามสิบห้าบาท เดี๋ยวนี้พระปลอมก็หลายหลายพี่น้องเด้อ เข้าใจอยู่ดอกเนาะจ้ะเพิ่นก็อยากให้แบบ ศาสนาแบบ บ่มีพระแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ บัดนี้เฮ็ดอัน ส่วนแอปเปิลสิได้กินก็ประมาณอันนี้เนาะจ้ะเฮ็ดคลิปเนาะ ประมาณอัน สี่โมงห้าโมงสิแหมจ้ะพี่น้องบางเที่ยก็เลาะเที่ยงได้กิน คลิปแรกเด้อจ้ะนี่ บัดนี้คลิปสอง ก็ประมาณสี่โมงห้าโมงแลงเนาะจ้ะ ก็ซั่วสิโหลดแล้วตัดต่อตัดหยังจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง มันก็ได้ได้ลงคลิปดึกแหน่ก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้ะที่ลงดึก อืมแซ่บจ้ะพี่น้อง นึกว่าสิกินบ่หมดจ้ะพี่น้องหมดอยู่ แต่ว่าหมูนี่บ่หมดอีหลีจ้ะ หมูก็เก็บไว้กินต่อก่อนจ้ะพี่น้อง ตอนแอปเปิลสิกินแคบหมูให้หมดก่อน ในเตยเลิกงานมาแล้วก็ได้กินจ้ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้อง อืม จักตอนก็จ้ะ ผักอ่าก็กินบ่หมดดอกจ้ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้ะแอปเปิลก็สิเก็บแช่ตู้เย็นไว้คือเก่าอันนี้ก็กินบ่หมดจ้ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องก็เก็บไว้คือเก่าจ้ะเพื่อนให้เตยมาแล้วก็กินจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ แอปเปิล ชาแนล ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของ แอปเปิล ชาแนล เด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า